อย่าพูดจาเสียงดังถ้ายังรักกันจริง ในห้องเรียนห้องหนึ่งอาจารย์ถามนักเรียนไปว่า ทุกคนรู้ไหมทำไมเวลาคนโกรธกัน เขาจะต้องตะคอก เขาจะต้องตะโกนใส่กันด้วย ทุกคนเงียบไปหลายวินาที ก่อนที่จะมีคนยกมือตอบว่า เป็นเพราะเขากำลังอารมณ์ขึ้น ก็เลยตะโกนออกไปหรือเปล่าครับอาจารย์ เมื่ออาจารย์ได้ยินดังนั้น ก็ตอบไปว่า อืมมันก็ใช่นะ แต่คนที่เขาทะเลาะกันเขาก็อยู่ข้างๆกันนี่ แค่พูดธรรมดาก็ได้ยินแล้วทำไมจะต้องตะโกนหรือว่าตะคอกใส่กันด้วยล่ะ จากนั้นก็เริ่มมีมือที่สองมือที่สามยกขึ้นมาผลัดกันตอบคำถามมากมาย แต่ก็ยังไม่ใช่คำตอบที่อาจารย์พร้อมจะสรุปพอเวลาผ่านไป อาจารย์จึงได้สรุปว่าสาเหตุที่คนทะเลาะกันต้องตะโกนใส่กันนั้น เป็นเพราะยิ่งพวกเขาโกรธกันมากเท่าไหร่ หัวใจของพวกเขาก็ยิ่งห่างกันมากเท่านั้น พวกเขาจึงต้องตะโกนใส่กัน เพื่อให้เสียงในหัวใจของตัวเองนั้น ไปถึงหัวใจของอีกฝ่ายไงล่ะ นักเรียนทั้งห้องเงียบสนิทก่อนที่อาจารย์จะพูดต่อว่า สังเกตไหมเวลาคนที่เขารักกันคุยกัน พวกเขาจะไม่เสียงดังนะ พวกเขาจะคุยกันด้วยเสียงที่เบาและอ่อนโยน พวกเธอว่าเพราะอะไร ก็เพราะหัวใจของพวกเขาใกล้กันไงล่ะ แล้วสังเกตคนที่เขารักกันมากอย่างดื่มด่ำเสียงของพวกเขาจะเป็นเหมือนกับเสียงกระซิบ และที่เหนือไปกว่านั้น คนที่เขารักกันมากที่สุด หัวใจใกล้กันมากที่สุด แค่พวกเขาสบตากัน เขาก็เข้าใจโดยที่ทั้งคู่ไม่ต้องพูดอะไร ดังนั้นอาจารย์ขอบอกกับพวกเธอทุกคนว่า ถ้าเธอตะคอก ถ้าเธอตะโกน หรือว่าขึ้นเสียงใส่คนที่เธอรัก คนที่เธอเห็นว่าสำคัญ โปรดจำไว้ว่าเธอไม่ได้กำลังแค่ตะโกนใส่กัน แต่เธอกำลังสร้างระยะห่างของหัวใจเขาและตัวเธอ ไม่ว่าเธอจะคิดอะไร รู้สึกยังไง หากไม่อยากเสียคนที่เธอรู้สึกว่าสำคัญต่อชีวิตไป จงพูดจากันดีๆ และไม่เสียงดังใส่กันนะครับ